นี่คือเจ้า เพชรอรุณ กำลัง คึกครับ นกเพิ่งอายุแค่ สองสามเดือนครับ ซึ่งต่อได้อยู่ทุ่งนาจักรพงศ์นะครับ แต่ น่าจะเป็นนกที่หลุดหลุดกรงผมไปนะครับได้นกมาเยอะๆแล้วมาเปลี่ยนอาหารลืมปิดฝากรงนะครับก็ เอามา ไปต่อมาได้ขึ้นมา อันดีมากครับ ตอนเช้าเดี๋ยวก็ขันโยนขันเรียกนะครับก็ครู ขันดีครับ แล้วก็นี่ครับก็ ตัวนี้คลุมผ้าไว้นะครับเจ้าหลิวเฟือง คลุมผ้าไว้อยู่ข้างนอกก็ หลิวเฟืองเหมือนกันนะครับ แต่นิ้ว ด้วนสองนิ้วนะครับไม่ไม่ใช่นิ้วด้วน เล็บหลุดนะครับโดนซี่กรงหลุดนะครับ เดี๋ยวก็ คลุมนะครับ อันนี้ นก เพิ่งได้มาใหม่สามเดือน ครับ